สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้จะออกงานคือเก่าเนาะพายุกิดมาอยู่เนาะพี่น้องเป็นคืมๆเนาะแต่ว่าตกบ่แห้งพี่น้องเชื่อมใสเขาทางไต่ทางอันอเซกองพ่นนอกพี่น้องแต่ว่ามาหมดถึงมาหอดบ้านเขาเนาะกต่คืมๆอยู่ตกอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่แห้งเนาะวันนี้มาฟันอยู่บ้านนวลสวรรค์คือเก่านาะพี่น้องเนาะมากับบ่าวเอหนำวันนี้ใบบ่แหลบบ่แหลบตัดเขาเพราะว่า nó động phò khâu con ngay này vào vào sông, phải động này mà sống cả nó và chỉ đại chắc sọ động nếu phải biết con cần nhạt còn nó hãy bảo ê khởi năm lần ta này cạo mụn nó phải động có đeo mà chỉ để chắc mụn khâu cả con ngay đi chứ nó cứ chỉ thế nào đây phò này phải ngàn loại nó, hai này, này. เขาคือจะแหงแน่ยี่ดอกบ๊วยนี่บ้านรยาการีพี่เนาะเด็กน้าดินฟุเนาะเขาบวงใหญ่คักขักักแค่นบ๊วยแหดมือนี้เนาะบรายากาศดีขนาดอันนันจิไกนะพยองพยกายล่ะ

Ồ, oh, khẩu con nhảy lái, con xuống lái đó Cưng bơ lại và đi บ่งเดือนเขาอีกพี่น้องเรื่องมันยาะไรเนให้มันกินจักสองรอบซะคนแต่เงรอะไรจะเทิ่งสิบสอง

กินอหากูไปกินแ้่เนี่ยต้งเวลาที่กูจมนั่งไปกินตุ้งแบบนี้อ่ะมัดแน่นอ่ะนะเขาจะมาต้อนรับสมุยวัทิบแล้วมันมีอะไรทุกทีเปิดจะเอาเดียวเจอเสียเอาบอเกี่ยวอยู่หน้าเขท่นเดินอยู่บ้าน มาเนาะางั้นล้มอ้วลมอ้วนุณทำอย่านียล้มกระดากดายสามสิบสองมันหมัฝนเนาะ ลอเอาบอวัลันผ่าน้นะหันออกเขาออกแล้วมาพวกเขาเยอะที่สุดฝนหมาตอนนี้คนมาเราพียงเหรอเอพันย่น้อยมาตีสิบสอแล้วนีสี่เหล่าเลยมาเหลายซเจ้ะาสามสิบสองของคนตก cuộc ได้ là luật kiểu ขับ lắm cho พวก sẽ ก็ chơi เกี่ยวก็เกี่ยว Này, này, hà, vị cái, vị này lột mày nó nhỏ. này. เชยคักให้ดูเห็นว่า เียว่ากองเงยครับคุณอะไรสามสิบบาไปเอาอะไรมันอ้วนนี่ป่นะสิอ,อ้วนักเอเขาจะเนาะ นด้นมาแหลกกลาังเลยเดอ Tô kỳ nhỏ lợi nào nắm Chỉ tô hẹn สิบบาทน้องพี่ครับนี่สี่สิบสามสิบบาทเจ็ดสิบสบาท เขาไปทำไปอีกว่าคนหนึงเขละเนี่ยฮะไปทางเหนี่เขาไปทางนั่แจกเนี่ยเขาไปไปโฟนไปทางเลเนี่ยเอส่นะลันไปร้ว่านกรนเขาพูดนะรนรทางมันหมหอยางที

Phượng nhá là con này Thầy tối chi hà thằng này good but man. ผามาเฮือนเนาะพี่น้องเมื่อนี้การสรุปแล้วผู้ดีไหลหกสอบเนาะพี่น้องคาพนเะนาะไอหกสอบพี่น้องกาเลี้ยสีเปลี่ยนตีนยางเนาะเอาเปลี่ยนเอาตีนตัวนี้มาใส่ตัวนี้เนาะพี่น้องเอาตัวตัวมันเหี้ยนนี่ไปใส่รถคันนั่นเนาะก็ถือว่าเฉยเตรียมให้มันคนะักๆเนาะให้มันเต็มระบบพี่น้องเพราะว่าสฉยไรลุงทงอะไรพี่น้องเนาะ จะได้ออกทงนะช่วงนี้การย่งเลาะปั่นตามตีนบานอยู่น้องพี่น้องเนาะยังทันได้ออกทงได้อยู่คือเห็นน่นแหละฟานุเขาพ้นโต๊เลอะอยู่พี่น้องก็คือแล้วล้านที่ว่าล้านกองไงนี่ลูกขามาหาอีกว่าให้ไปปั่นเข่าให้อยู่ปลายนะ้าอยู่ออกทงคุณน้องพี่น้องเนาะเรอนก็เลยว่าอยามันไปหยาพี่น้องเข้ากับว่ามันหยากันเหี่ยก็เลยตัดสินใจว่าบมดเดไปเนาะ เพราะว่าขันเป็นมืออื่นนะชิบืนไปไหลเนาะพี่น้องมืออื่นเขาแต่ว่าเขาว่าหายไปมือหนีเห็นนะหายไปตอนตอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะพี่น้องกระยานเพื่อไปหอเนี้ยกระยานมันคำมันยังเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเอารถไปคันเดียวเนี่ยขันเขาไปสองคันนึกว่าพอได้แก้พอได้ละกันไปเนาะพี่น้องเวลามันติดมันขะนะเนาะแต่เลยว่าเอ้ยังม่พร้าอยากลงทงแน่พี่น้องเนาะถ้าอะไรลงทงนี่ก็ มันได้ออกเลยได้พี่นอนะ้องเนาะย่างไลเสียเขามาเพราะว่าแถวทงแถวตีนผอกตีนผู้ย่างลายพี่น้องคนาาเกี่ยวเขาเกี่ยวหนามเนาะคือว่าหากระเลิ่มมาะซะหากระเลิ่มแด้วรูหันมาฝนมาตกนี่ก็โอ้งาานในบริยูบริร้าได้เพีองเนาะแต่นี่ก็ยังเหมือนะสองห่างสามงานนะพี่น้องไปพี่น้องมาลองเซปิดทีปเปรเพนแช่นี้เนาะพอกันออพี่น้าพี่น้องมันนี่กะชีมาเซก หันตีนดอกตีนโดดโฟมกับดอกกระแล็ดใบเนาะพี่น้องเนาะเตรียมใบเศษเครื่องเจคองใบอันเนี่ย